สำนักงานอายการจังหวัดปัตตานีนั้นได้มีการเลื่อนนะัดสั่งฟ้อง9นักกิจกรรมไปเป็นวันที่29ธันวาคมแทนนะคะขณะที่ตัวแทนทนายความนั้นยืนยันว่าถึงแม้ว่าจะมีการสั่งฟ้องแต่ว่าพวกเขาได้มีการเตรียมหลักประกันไว้พร้อมแล้วนะคะซึ่งหลักประกันส่วนใหญ่นั้นมาจากเงินบริจาคของประชาชนที่ให้การสนับสนุนและให้กําลังใจกับนักกิจกรรมค่ะ เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ตัวแทนทีมทนายความของนักกิจกรรมทั้ง9คนได้เดินทางมายังสำนักง,งานอายการจังหวัดปัตตานีนะคะเพื่อรับทราบการเลื่อนนัดส่งฟ้องศาลกับนักกิจกรรมทั้ง9้าคนที่จัดกิจกรรมสวมชุดมาลายูในปี2565ในข้อหายุยงปลุกปั่นอ้างยี่ซ่องโจรค่ะหลังอายการนั้นขอเลื่อนนัดไปเป็นวันที่23ธันวาคมแทนนะคะเนื่องจากสำนักง,งานอายการส่งสุดขอเวลาตรวจสอบสํานวนเพิ่ม,เต,มเติมค่ะ หลังก่อนหน้านี้นะคะทีมทนายฟาร์มฝ่ายจำเลยทั้ง9คนได้ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมค่ะโดยทีมทนายความมุสลิมมองว่าหลายปีที่ผ่านมาหน่วยงานด้านความมั่นคงนั้นฟ้องคดีเกี่ยวกับการจัดก,กิจกรรมต่างๆเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อสังคมซึ่งในคดีนี้แม้เจ้าหน้าท,ที่ชั้นสอบสวนมุ่งเน้นไปที่ประเด็นเนื้อหาจากคําพูดบนเวทีแต่ว่าเมื่อทีมทนายความ ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ส่งคลิปเสียงและการแปลของทีมสอบสวนมาตรวจสอบควบคู่กันแต่ก็ยังไม่ส่งคลิปให้จนกระทั่งคดีเข้าสู่ชั้นอายการค่ะเราก็จะได้รู้ว่าที่แปลนั้นถูกหรือไม่มีการตัดทอนมีการเพิ่มเติมมีการแก้ไขหรือไม่คือถ้าส่งมาเนี่ยเราก็จะใช้ผู้เชี่ยวชาญของเราในการแปลแล้ก็ส่งประกวกันไป ส่วนจะเชื่อฝ่ายไหนคืออีกเรื่องหนึง่งแต่อย่างน้อยเราก็หาความเป็นธรรมในเบื้องต้นได้ก่อนที่คดีจะไปขึ้นสู่ศาล ก,การสั่งฟ้องจะถูกเลื่อนเมื่อวานนี้นะคะชาวบ้านและเยาวชนจํานวนมากมาให้กําลังใจและเข้าร่วมในเวทีเสวนาศักดิ์ศรีสันติภาพปัต,ตนีที่จัดขึ้นที่ปัต,ตนีเซ็นเตอร์นะคะโดยระหว่างการเสวนานายม uh ูฮัมหมัดอาราดีเดงนี้หนึ่งในนักกิจกรรมที่ถูกฟ้องร้องครั้งนี้ยืนยันว่าจะไม่หลบหนีนะคะและจะต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมและไม่กลัวที่จะพิสูจน์ความจริง พร้อมระบุว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาภาครัฐนั้นไม่เข้าใจอัตลักษณ์ของคนมาลาย,ยูในพื้นที่ทั้งการแต่งกายภาษาและชาติพันธุ์และมักใช้นโยบายบีบบังคับโดยเฉพาะการฟ้องร้องในครั้งนี้และหากอายการส่งฟ้องศาลก็จะยิ่นประกันตัวทันทีซึ่งเงินที่ใช้ในการประกันตัวก็มาจากการร่วมกันบริจาคของผู้สนับสนุนและให้กำลังใจกับนักกิจกรรมทั้ง9คนค่ะขณะที่แม่ทัพภาคที่4เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะคะว่า การดาเนินคดีกับนักกิจกรรมนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการแต่งกายชุดมาลยูแต่คําพูดปลกกระดมบนเวทีก็มีความหมิ่นเมค่ะคือสองประเด็นหลักๆคือเรื่องของมีมิชงของกระบวนการ b บ m แล้วก็ในส่วนของการล้องเพลกบุกใจบุกใจเพื่อผู้ชาติของปัตตานีเลยครับแล้วก็เราไม่ได้ดําเนินการในร้องทุกในแจ้งความล้องทุกนประเด็นเรื่องของการแต่งกายอัตลักษณ์แต่อย่างใดเพราะวันที่ผ่านมาเนี่ย มีการเข้าใจว่าเราเราไปคดีแย้งความตนะ่อผู้มาชุมนุมที่แต่งกายเชิงอ,อัตลักษณ์ครับการดำเนินคดีกับนักกิจกรรมเกิดขึ้นเมื่อปี2565นะคะหลังยอวชนจำนวนมากพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดมาลายูมารวมตัวกันที่บริเวณชายหาดวาสุกรีในช่วงฮาริรยอหรือว่าวันเฉลิมฉลองการสิ้นสุดเดือนถือศีนอดนะคะซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นปีแรกในการรวมตัวกันค่ะ แต่ว่าหลังจากการจัดงานนะคะหน่วยงานด้านความมั่นคงนั้นได้แสดงความกังวลถึงคำปลาัยบนเวทีรวมถึงธงสัญ,ญลักษณ์ต่างๆจึงได้หารือร่วมกันซึ่งทางผู้จัดงานชี้แจงว่าในปีแรกนั้นไม่ทราบนะคะว่าผู้เข้าร่วมงานนั้นได้นำธงใดบ้างเข้ามาในงานเพราะว่าต่างคนต่างอิสระในการเข้างานค่ะทำให้ในปี2566นะคะฝ่ายผู้จัดงานจึงได้หาทางออกด้วยการหารือร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคง ก่อนจะกําหนดข้อห้ามต่างๆก่อนเข้างานเช่นการตรวจสอบห้ามนําธงสัญลักษณ์ต่างๆเข้ามาหรือการระมัดระวังกิจกรรมที่มินเมบนเวทีและสามารถจัดต่อเนื่องในปีนี้เป็นปีที่3ค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นไม่ดานก็ได้มีการยื่นฟ้องจากหน่วยงานด้านความมั่นคงต่อความผิดดังกล่าวในการรวมตัวเมื่อ2ปีที่แล้วค่ะแม้ว่าวันนี้จะไม่มีการรวมตัวของเยาวชนนะคะ ที่มาให้กําลังใจกลุ่มนักกิจกรรม9้าคนที่มัสยิดกลางแห่งนี้นะคะเพราะว่าในส่วนของตัวแทนนักกิจกรรมนั้นได้มอบอํานาจให้กับทีมทนายนั้นไปเซ็นรับทราบการเลื่อนนัดนะคะแต่ว่าวันที่23ธันวาคมก็ต้องกลับมาดูอีกครั้งว่าอายการนั้นจะมีการสั่งฟ้องหรือไม่ค่ะคุณเชษฐสานคะคุณติชลาครับที่ผ่านมาหน่วยงานความมั่นคงกองทัพดําเนินคดีกับนักกิจกรรมไปมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆมันก็อาจจะพอได้ยินข่าวมาอยู่บ้างแต่พอจะมีตัวเลขหรือว่าข้อมูลในส่วนนี้ไหมครับ ค่ะจากข้อมูลของเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากกฎหมายพิเศษนะคะพบนะคะว่าตั้งแต่ปี2561ถึง2566ในส่วนของกองทัพภาคที่4นั้นได้มีการยื่นฟ้องต่อนักกิจกรรมในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้มากถึง39คนค่ะโดยส่วนใหญ่นั้นเป็นนักกิจกรรมทางด้านการเมืองนะคะแต่ว่าในส่วนของกองทัพเองก็พยายามจะยืนยันว่าสาเหตุที่ต้องมีการดําเนินคดีกับนักกิจกรรมนั้นเพราะว่าหลายๆกิจกรรมนั้นมีความหมิ่นเมย์นะคะและก็มีความผิดกฎหมายในส่วนของกฎ หมายความมั่นคงค่ะคุณเชสานคะ